Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารสวนทิพย์นะคะ อยู่ซอยวัดกู้ จังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้เนี่ยมาแบบช่วงที่มันเป็นช่วงที่แถวนนท์เขาเริ่มน้ำท่วมกันนะคะ น้ำมันก็เริ่มสูงๆแล้วนะคะ วันนี้ก็มาทานอาหารที่เป็น signature ที่นี่เนี่ยเขาได้มิชลินด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทานอะไรบ้างค่ะ เมนูนี้นะคะจะเป็นเมี่ยงกลีบบัวค่ะ ก็จะเหมือนเมี่ยงปกตินะคะ ที่จะมีแบบเครื่องไว้ให้ใส่ด้านใน แต่ว่านี้เนี่ยเวลาเราห่อนะคะ จะใช้เป็นบัวใบบัวแบบนี้เลย เป็นเมนูที่สวยมาก อัพลงโซเชียลคือเก๋สุดนะคะ
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
อืมอร่อยมาก หวานใส่พริกไปเม็ดนึงนะ ดีมากค่ะรสชาติไม่แปลกเลย ตอนแรกก็กังวลว่ากินใบบัวมันจะไอ้กินดอกบัวมันจะยังไงไหม รสชาติดีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเมนูยำสวนทิพย์ค่ะ ก็จะมีแบบเป็นยำเห็ดนะคะ แล้วก็ยำมะระค่ะ แล้วก็เป็นยำถั่วงอกนะคะ ซึ่งจะมีกุ้งมาทั้งหมดเลยนะคะ เราสั่งเป็นเมนูเดียวยำสวนทิพย์แต่ก็จะได้เป็นเซตแบบนี้นะคะ ลองดูน่าจะเป็น signature เขาเพราะว่าเป็นชื่อร้านเขาเลยนะ อันนี้เป็นยำมะระนะคะ มะระ นี่ อืม น้ำยำอร่อยอืมแต่เผ็ดนิดนึงนะคะ กุ้งค่ะ กุ้งสดมากค่ะ
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.
ยำเห็ดนะคะ รสชาติมันจะหวานๆกว่ายำมะระก็คือมันเขาจะใส่แบบมะพร้าวลงไปเป็นเกล็ดมะพร้าวลงไปนะคะ ยำถั่วงอกนะคะ เราว่ายำถั่วงอกเนี่ยอยู่ระหว่างยำมะระกับยำเห็ดนะคะ เหมือนอยู่ตรงกลาง คือน้ำยำเขาคล้ายๆกันหมดเลย น่าจะเป็นอันเดียวกัน แต่ว่าแต่ละอันเนี่ยจะใส่แต่ละอย่างมาเพิ่มไม่เหมือนกันนะคะ เวลากินก็จะรู้สึกแบบ เออ มันไม่ใช่จานเดียวกันดีนะคะ มีการแบบทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อความเป็นยำนะคะ มีหลายรสชาติ
All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane.
ใหญ่มากทุกคน ดู สิ
Save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday.
มีต้นไม้ตรงที่จอดรถ โหย อันนี้ต้องใช้เลนส์แบบว่า ultra wide ถ่ายเลยนะ ถ้าเป็นเลนส์ปกติจะได้แค่นี้ <laughs> ถึงจะเต็มต้นนะคะ นี่เราถอยมาเยอะมากแล้วนะ ต้นใหญ่มาก
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true.